เกมที่ทุกคนเคยเล่นหรือเปล่า ทุกคนคิดถึงแล้วกัน ไป ต่อ เฮ้ย หน้ากากใหม่ เฮ้ย
What, what time is it?
นี่กี่โมงแล้วเนี่ย
Oh, goodness, I ought to know.
โอ้ ข้าน่าจะรู้
Crash! Coco!
แคสโค โค่
Come on, give old Kapuna a kiss, eh?
มา มา จูบป้าหน่อยเร็ว
Don't look at me like I broke wind at a wedding.
อย่ามอง ข้าเหมือนข้าเป็นอากาศในงานแต่งส
I'm time.
ิ ข้าคือเวลา
I see
ข้าเห็นทุกอย่าง
everything. And I mean everything.
และข้าหมายถึงทุกอย่าง
There's some very unexpected developments in your future.
มันมีบาง อย่างที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในอนาคตของเจ้า มาก
Your very near future.
อนาคตอันใกล้
Shocking events that will change the course of your life.
เหตุการณ์ที่น่าตกใจ จะเปลี่ยนวิถีชีวิตของเจ้า
Just gonna stop you there before you tell us how we all die.
พวกเราต้องหยุดเธอ ก่อนที่เธอจะบอกว่าพวกเราตายยัง ไง
Well, if you'd rather not know about the giant mask-eating monster from beyond the stars, that is your choice.
ถ้าเจ้าไม่อยากรู้เกี่ยว กับสัตว์ประหลาดที่ กินข้ามาจากนอกดวงดาว นั่นเป็นทางเลือกของเจ้า ไปไปไป
Right then. Need a hand.
อ้าวแบบใหม่ น้ำแข็ง ไป เล่นดาบน้ำแข็งกับหน้ากากโอป้านะฮะ นี่อะไรโบนัสเหรอ เดี๋ยวค่อยมาเล่นแล้วกัน ไป ไปโอป้าก่อน ไป มาแล้ว โอ้ยลื่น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  Crash Bandicoot เจ้าเนรเทศข้าไปยังอดีต แต่ทั้งหมดที่เจ้าทำคือให้เวลาข้าวางแผนถึงจุดจบของเจ้า เจ้าจะเจอข้าอยู่บนภูเขาแน่นอน ไปถูกแช่แข็งระหว่างทางล่ะ ว้าว เจ้ารู้ไหมข้ารู้สึกถึงประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยเรื่องราวมากมายที่นี่ เจ้าชนะตัวตลกนี่กี่ครั้งละสามครั้งค่ะจริงๆมีแค่สามเหรอ ตลกดีนะ เขาว่าเหมือนมันจะมากกว่านั้นนะ จัดไป เอ้ยลื่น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  โอ้โหบนน้ำแข็งลื่นด้วยอะดูดิ เวละงานยากละ หน้ากากป้าทำอะไรได้อะ slow motion ปั่นได้ปะ เอาปั่นได้ อุ้ย อ๋อเนี่ยต้องใช้เนี่ยเหรอ นี่ อ๋ออย่างนี้หน้ากากป้าทำงี้ ไม่ใช่อย่างนี้ <laughs> ไม่ใช่แข็งเลย โอ้ยลื่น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  ของลื่นนะนี่นี่ลื่นแม่งลื่นมากเลย checkpoint แล้วนี่อะไรอ่ะ ยิงเหรอแต่โปรก็ได้ โอ๊ยเกือบโดน <laughs> ยี่เกือบโดน นี่ลื่นลื่นเก็บเก็บ นี่ก่อนจะได้จะได้ตัวจะได้ตัวเพิ่ม เฮ้ยเลยแม่งเลยเลยแบบแม่งลื่นแบบลื่นเลยอ่ะ รุ่ม โบนัสอีกแล้ว ไปเล่นสักหน่อยสักตาหนึ่ง จะได้โบนัสเดี๋ยวมาเสียโบนัสด้วยเนี่ย โอ้ยลื่นลื่นอันนี้ลื่น นี่ทำอะไรอ่ะ นี่เหรอ อ๋อเหยียบระเบิดอย่างนี้ได้ เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อมันเหยียบระเบิดอย่างนี้ได้ไม่ให้ไม่ให้มันระเบิดไม่ให้มันระเบิดตู้มไง อ๋ออย่างนี้ อุ้ย <laughs> ไม่ถึง ไม่เอาไม่เอาละไม่เอาละยากยาก เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ย บ้านบึ้มว่ะ บ้านใครวะ ทำไมอ่ะ อ้าว อ๋อเหยียบน้ำแข็ง เห็นเห็นเห็นน้ำแข็งแล้วเห็นน้ำแข็งแล้ว รอรอน้ำแข็ง เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ถึงไม่ถึงเอาไม่ไม่ไม่ เร็วไปเร็วไป นี่นะ โอเค อีกไหม เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูดีๆก่อน เฮ้ย โอ้โห เกือบ เยี่ย checkpoint น้ำแข็งนี้ด้วยนะ น้ำแข็งนั้นแตกแน่เลยวะ ขึ้นไหนขึ้นนี่เหรอ นั่นใครนะเอาไปออกออกยังไงอะ ต้องไปตรงนู้นต้อง checkpoint อันนี้ลื่นนี่ลื่น เย้ถึงแล้ว เยี่ยม ทำไงวะ คือไปเก็บอะไรนะ ไปนะไม่ทัน อ๋อเก็บกล่องนี้ โอ้ <laughs> นี่อีกแล้วน้ำแข็งตก ฮึบไป ขึ้นไปไงวะนะ อ๋อทางนี้ทางนี้ทางซ้ายนี่ไอ้ทางขวา ไม่ได้วะต้องกลับต้องกลับ กลับปะ ไม่ได้กลับไม่ได้ ไปเลยกัน เฮ้ยไม่ถึง ช้าไป เฮ้ยอ่ะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ละ มีทางยาวเลยอะ ปึ๊บไป เย้ นี่ลื่นอันนี้ลื่น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เฮ้ยไม้พัง เชี่ย ยากยาก โอเคถึงแล้วเย้ถึงแล้ว ที่กว่าจะผ่าน อะไรอะไรลุงเอาไม่มีเนี่ยเมื่อกี้เกือบโดน โอเคผ่านละ มาทำอะไรกันลุง ไปไหนวะไปนู้นเหรอข้างบนเหรอ ตกแบบไม่น่าตก ลื่นลื่น โอ้ยไปไม่ได้อะต้องไปอ๋อต้องต้องไปพักฝั่งนู้น ที่ผ่านแล้ว เอาขึ้นนี่เลย นะ ไปถึงถึงวะ ค่อยค่อย ถึงถึงไป ยังไงต่อ ไอ้เนี่ยยากที่ตอนนั้นนี้ยากตายไปหลายตัวเนี่ย ต้องไปฝั่งไหนฝั่งนู้นเหรอฝั่งซ้ายใช่ไหม โอเคไป เรื่องนี้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบร่วง โอ้ยโดนไฟด้วยเหรอ ไป ต่อเนื่อง โอเคถึงแล้ว เอาขึ้นเรือลำนี้เหรอ เรือวนเรือวน เย้ถึงแล้ว เฮ้ยข้างในมีกล่องอ่ะใช่ปะ อ่า โอ้ ที เอ็น ที ว่ะ ไม้หักด้วย เฮ้ย เฮ้ย มันจะขึ้นยังไงวะเนี่ย หายขึ้นไม่ได้ ต้องลงอ่ะ ต้องลงใหม่ ขึ้นไม่ได้ ปึ๊บ เย่ยังยังยัง เดี๋ยวต้องเอาให้ขึ้นสูงก่อน เดี๋ยวไป เยี่ยม ผ่านแล้ว โอ้โหกว่าจะผ่านนะครับ ตายเป็นร้อย เกินเกินเกินไปเกินไป สามสี่ตัวเอง ไป ต่อเลย ต่อเลย อี พี หน้า